เมื่อสักครู่ก่อนที่จะจบ คลิปเมื่อกี้อะค่ะ มีใครรู้สึกคุ้นๆไหมคะว่า ยัง ทำไม่เสร็จ พอเซฟปุ๊บ มันต้องแปลงไฟล์ใช่ไหมคะ นึกออกค่ะ ลืมทำอะไรคะ รายการเมื่อกี้เนี่ยเรา หักหน้าที่จ่ายเขาใช่ไหมคะ แต่เรายังไม่ได้ ออกหนังสือรับรองการหักภาษีเลยค่ะ ดังนั้น ก็ขอให้นักศึกษาไปหยิบ หนังสือรับรองการหักภาษีหน้าที่จ่ายมานะคะ เขียนไว้ก่อนนะคร่าวๆ แล้วก็ค่อยไปทำต่อให้เสร็จ ดูระหว่างรอแปลงไฟล์ก็เลย เขียนให้เสร็จเรียบร้อยเลย หักหน้าที่จ่ายอันก่อนคือ 0819 อันนี้ก็จะเป็น 0820 นะคะ นักศึกษาก็ไปกรอกข้อมูลของผู้มีหน้าที่หักคือเรา นะคะ กรอกให้ครบ แล้วก็บริษัทฟูจิ ที่เราหักเขา และอันนี้ของเดือนนี้เป็นการหักครั้งที่2 ในภกด53 แล้วก็ เลื่อนมาด้านล่างค่ะ เป็นค่าบริการ วันที่หัก ยอดค่าบริการ 10,000 3% คือ 300 รวมลงมานะ ไปกรอกต่อให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ค่อย จัดการต่อ เพราะเดี๋ยวต้องส่งแฟ้มที่สมบูรณ์ 300 บาทถ้วน ทุกจุดจะต้องติ๊ก เพื่อให้ได้คะแนนครบ ตอนสอบก็เช่นกัน ลายเซ็น แล้วก็ตรงนี้ ต่อจากนั้นค่ะ เราก็จะ ดึง2ใบแรกออก เจาะรูด้วยนะคะ พอเจาะรูเสร็จ 2ใบแรกต้องมอบให้เขา แต่เนื่องจากว่าเขาอยู่ไหนก็ไม่รู้ ก็เลยต้องเอาไปใส่ในแฟ้มที่10นะคะ ถ้ายังจำได้แฟ้มที่10จะใส่ทุกอย่างที่ มันอยู่ในแฟ้มที่1ถึง9ไม่ได้ จริงๆชัดๆ ตัวจริงชัดๆ เอาไว้ให้เขาไป ต่อจากนั้นตรงนี้จะต้องมา เอามาคืนก่อนเมื่อกี้จ่ายเงินไป แล้วก็ มันไม่สมบูรณ์นะคะ ถ้าเรานึกออกเนาะก็มาแกะ ออกมา เอาใหม่ เอาออกมาใหม่เลย นี่แหละ เรียนรู้จากความผิดพลาดแล้วอย่าผิด ซ้ำเรื่องเดิม อันนี้ก็ ออกเจาะผิดรูแย่เนี่ย คือถ้าจะแม็กเนี่ยอ๋อไม่เป็นไร เอางี้แล้วกัน ถ้าไม่ซีเรียสอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวลงประมาณตรงนี้เลย อยู่ที่ไหนล่ะหนังสือการรับรองการหักก็ควรจะอยู่ ด้านหน้า เพราะว่ามันใบเล็กกว่านะคะ ตามหลักการ สมมุติไม่แม็กก็ได้ นี่จะสอนวิธีทางลัด ไม่น่าแกะเลย เสร็จแล้วค่ะก็เอาสอดลงตรงนี้ค่ะแต่ว่าต้องก่อนใบนี้นะ เพราะว่ามันมีการหักภาษีเนาะ ก็ต้องใส่ตรงนี้แต่จริงๆถ้าจะไม่ให้มันหลุดร่วงไปไหนก็เอาไปแม็กไว้ข้างบนพอดีขี้เกียจเจาะใหม่ ก็เรียบร้อยค่ะอย่างนี้ก็ได้ค่ะได้คะแนนเท่ากัน อันนี้คือ ขอย้อนอันเก่านะคะ เอาละค่ะมาดูใบต่อไปค่ะใบต่อไปคือใบอะไรเอ่ยเป็นใบเสร็จรับเงินที่พอเพียงออกให้กับเรา เป็นค่าอะไรเอ่ยถ้ายังจำได้พอเพียงก็คือซัพพลายเออร์ที่เรา ไปซื้อสินค้าจากเขา เราเป็นหนี้เขาอะค่ะ ตอนเป็นหนี้เขาเนี่ย เราซื้อเชื่อในวันที่ 4 อันนี้เอาเป็นว่า นักศึกษาถ้างงขอให้ไปเปิดดูเองนะคะครูขอสรุปโจทย์ให้ว่า วันที่ 4 เนี่ยเราได้ซื้อเชื่อ 172,000 1,200 พอวันที่ 5 เรามีส่งคืนไปนี่คือเลขที่ใบกำกับภาษีอ้างอิงนะคะ 21,400 ดังนั้นยอดเงินที่จะครบกำหนดจ่ายวันนี้คือ 149,800 เราได้จ่ายไปเรียบร้อยแล้วเป็นทำไมถึงรู้ว่าจ่ายเรียบร้อย ก็ถ้าไม่จ่ายเขาจะให้ใบเสร็จรับเงินมาเหรอใช่ไหม แล้วก็ จ่ายเป็นเช็คค่ะเลขที่ 6204 ยอดนี้ ดังนั้นก็จะไปเอาใบสำคัญจ่ายมาเป็นการจ่ายเงินตอนนี้ถึงไหนแล้ว ก็จะเป็น 01 ทับใบที่ 8 แล้ว วันที่ 23 มกราคม 62 จ่ายเป็นเช็คธนาคาร SCB เลขที่ 6204 จ่ายให้บริษัทพอเพียง เวลาจ่ายเงินชำระหนี้ให้ใคร ก็คือให้เจ้าหนี้การค้าเจ้าหนี้การค้าเป็นหนี้สินก็จะลดลง ยอดเงิน 149,800 ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ แล้วก็เครดิตเงินฝากกระแสรายวัน ในการค้าถ้าเราเข้าใจก็จะง่ายมากถึงแม้จะไม่มีโจทย์มาให้เราก็รู้ได้เองจากเอกสารที่เราได้รับมาและนี่คือชีวิตจริงนะ รวมยอดค่ะ 149,800 หากอยากได้คะแนนแฟ้มเต็มก็จะต้องทำทุกอย่างให้ครบถ้วนสมบูรณ์เพื่อที่จะได้ ซ้อมไว้ตอนสอบเซ็นอันนี้ก็คือ จ่ายชำระหนี้ ค่าสินค้าก็ได้ เป็นคำอธิบายรายการนะคะ เอกสารเลขที่ 1008 โทษที 11 ไม่เป็นไรค่ะ ผิดก็แก้ไม่ซีเรียสนะคะ แล้วนะคะลงวันที่ 23/162 เสร็จเรียบร้อยแล้วก็แม็ก ใกล้จะหมดครูก็ให้แม็กกับลูกแม็กไปเยอะเลยนะคะ ลูกแม็ก2กล่อง เอาไว้ใช้ได้ตลอดชีวิต ถ้านักศึกษาสนุกกับมันเนี่ยนะคะ มันก็จะไม่มีอะไรยากนะคะ อ่ะใส่เข้าไป ถัดไปค่ะ เอาเอกสารขึ้นมาดูอีก ก็จะมี ไปรับใบนะคะ นี่ คำว่าต้นฉบับ นะคะก็ถือว่าตัวนี้เป็นตัวจริง ก็ได้มาก็เป็นต้นฉบับ แล้วก็จ่ายเงินสดโทษทีจ่ายสด แต่ว่าไม่รู้จ่ายเป็นอะไรนะ เราไปซื้อกระดาษ A4 ซึ่งเป็น วัสดุสำนักงาน จ่ายเป็นเช็ค SCB เลขที่ 6205 แล้วก็ 1,200 มีแวต ตัวนี้เคลมได้ เพราะฉะนั้นใบนี้ ต้นฉบับก็เอาไปไว้ใน แฟ้มใบกำกับภาษีซื้อ เลขต้องคุ้นแล้วนะคะ เลขที่ 6 ใช่ไหม ใบกำกับภาษีซื้อ กลับไปตรงนู้นหลุด โอเค ต่อจากนั้น มาเป็นแบบนี้ โอเค อ๋อ เราไม่ได้ปิดก่อนเปิด งงเลย แย่แล้ว โอเคนะคะ ก็ระมัดระวังนิดนึง ไม่งั้น จะวุ่นวาย อ่ะ ถัดไปค่ะ เราก็มาดูใบนี้ก็จ่ายเหมือนกัน จ่ายเช็คซื้อวัสดุสำนักงาน เลขที่ก็จะเป็นถัดไป 01 อันนี้จะคล่องกว่า อันแรกๆเนาะ เพราะว่าอันแรกๆครูก็ไปทำ ที่ ศูนย์ความเป็นเลิศ อันนี้มาอัดเอง ก็เตรียมการเยอะหน่อย วันที่เท่าไหร่นะ 25 เดือน 1 25 เดือนมกราคม 62 จ่ายเป็นเช็คธนาคาร SCB อันนี้ที่ต้องเขียนเพราะว่าบางทีเราอยากมีเช็คหลายธนาคารก็ได้นะคะ 6205 จ่ายให้ บริษัทดีโป้ ซื้อวัสดุสำนักงาน ก็ดูจาก ชื่อแล้วนะเราก็จะเป็น วัสดุสำนักงานเนาะกระดาษเนี่ย ใช้ชื่อว่าเดบิตวัสดุ สำนักงาน และเดบิตภาษีซื้อเพราะว่าเคลมได้ใบกำกับก็ครบถ้วนถูกต้องเต็มรูป 1,200 2784แล้วก็เป็น เงินฝากกระแสรายวัน ค่อยเข้าใจไปนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะเกิดประโยชน์เอง 1,284 บาท รวม 1284 แล้วก็เซ็นก่อนก็ได้ง่ายดี 25 162บอกว่าซื้อ กระดาษ เลขที่เอกสาร 4601 ขอให้เขียนคร่าวๆแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยก็แม็ก แล้วเราก็เจาะ เข้าแฟ้ม เริ่มคล่องแล้วนะคะ ดีมากค่ะ ทุกอย่างที่ทำอย่างมีความสุขเราก็จะได้ความรู้และไม่เบื่อ อ่ะงั้นอันนี้ก็พอ นี่กันเนาะอีก2รายการ ว่าอันถัดไปก็ จะเป็น เรารับเงิน โอเค จะรับเลยดีเดี๋ยวนะอยู่ก่อนโอเครับสักอันนึงแล้วกันเนาะ น่าจะพอมีเวลาอยู่ เรารับเงินนะคะ วันที่26จากจิตใจงาม เพราะว่าเราขายไปเมื่อวันที่2แล้วเรารับคืนมาเมื่อวันที่3ดังนั้น ยอดเน็ตที่เราจะได้เงินมา เราได้เป็นเช็ค โอนเข้าบัญชีอะไรส่วนใหญ่เนี่ยโจทย์ก็จะสั่ง โจทย์สั่งไว้ว่ายังไงต้องซีเรียสกับคำสั่งในโจทย์นะคะว่า เขาบอกว่าถ้า ต้องไปดูโจทย์ก่อน นำฝากเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ค่ะ นี่ก็ถือว่าจดสั่ง รับเงินค่ะต้องเอาใบสำคัญรับใบนี้ค่ะ เราก็เปิดนะ เพื่อให้เกิดความสะดวกสบายอยู่เลข4ตอนนี้ถึงไหนแล้วนะ ถึง ในส่วนของ ใบที่4 เข้าเงินฝากออมทรัพย์โอเคค่ะ ใบนี้เป็นใบที่4วันที่26มกราคม62อันนี้รับเงินรับเช็คอ่ะเขียนรับเช็คนั่นแหละ ธนาคารอะไรก็ดูจากด้านล่างนะคะ เป็นธนาคารกสิกรไทย เลขที่1589กสิกรไทยก็เขียนชื่อย่อว่า KBank ก็ได้อะ จริงๆตัวย่อของเขาก็ไม่ใช่ KBank แต่เขาเรียกเขาว่า KBank เลขที่1589รับจากบริษัท จิตใจงาม เรา เอาไปฝากเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ เอาเป็นว่าโจทย์สั่งแบบนั้นก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อย ยังไงก็ค่อยโอนไปเข้ากระแสรายวันอีกที แต่จริงๆแล้วเนี่ย ก็จะว่าไป เหมือนกับว่า อันนี้ถ้าดูจากโจทย์นะคะเอางี้แล้วกัน คือในตอนทำตรงเนี้ยอยากจะให้นักศึกษาเผชิญปัญหาเยอะหน่อยแต่ตอนสอบจะไม่หลอกนะคะ ก็คือ เช็คเนี่ยนำเข้าฝากกระแสรายวันจริงๆนะคะในทางปฏิบัติเนี่ย แต่อยากให้บันทึกผิดเป็นเข้าออมทรัพย์ ดังนั้นตรงนี้ ก็ให้บันทึกแบบผิดๆไป แล้วเดี๋ยวเราจะทำแบงค์เรคคอนไซน์ พิสูจน์ยอดเงินฝากอีกทีหนึ่ง ก็อยากให้เจอปัญหาเราจะได้เรียนรู้กันนะคะยอดที่ได้รับเข้ามาคือ 247,170 แล้วก็เครดิตลูกหนี้การค้า ถ้าเราได้เงินมาจากเขา ล้างลูกหนี้ออก ได้ยอดเดียวกัน ยอดรวม บัญชีเราจะรู้เลยว่าถ้าเราเข้าใจนี่มันสนุกมากเลย ไม่เครียดแล้วก็ไม่ต้องจำอะไรเลยนะคะ รับ ชำระ จากลูกหนี้ ก็ได้ ไม่ต้องเขียนจิตใจงามนะเพราะข้างบนเขียนแล้ว เลขที่6224เป็นคนทำเอกสารวันที่26เดือน1 62ก็น่าจะเรียบร้อย เราก็ แม็ก ก็เจาะรู ค่ะ เปิดขึ้นมาใส่เข้าไปในแฟ้ม เรียกว่าโอ้โห สอนแบบ ทีละขั้นตอนเลย อ่ะโอเคงั้นก็ นี้พอเท่านี้ก่อนเนาะ